สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ครับ อาดคนหลายแฮงพี่น้อง นะ ตอนนี้หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อย่างแห้งอย่างคนหลายครับ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยครับ ของซื้อของกินของขายหลายครับ คุณนะครับ คุณน้องปอมแปมถ่ายคลิป ตอนนี้พวกเรากำลังสิย่างกลับ เบิ่งแหน่พี่น้องเรา คนอย่างหลายเลยพี่น้องครับ ป๊าดบรรยากาศ บรรยากาศสดๆหน้าเวที ตอนนี้ยังไม่ทันได้เลิกเลยคนเต็มแล้ว สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันนะครับ หลายคักหลายแหน่ บ่แน่ใจว่ามีไลฟ์สดบ่นะครับมื้อนี้ สงสัยน่าสิบ่แม่นพู้นน่ะอีหล่า น้องอุ๋งอิ๋ง สิพาพี่น้องไปเบิ่ง น้องไปชมบรรยากาศนำ ไปเบิ่งอีหล่าเขาเจ้าไปถ่ายที่หน้าเวที บ่ค่อยได้ถ่ายจักเทื่อพี่น้องครับ ถ่ายอยู่แต่ว่าบ่บ่ได้ค่อยไปถ่ายบ่เห็นนั่น บ่ท่มจังหวะนำพร้อม มาที่นี่ผู้ใด ยายไล่ตัว อ๋อ
องค์อิงมาแล้วนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ
พา
บ่เขา
พากันตื่นจากโมง
ถึงอยู่บ่ แล้วเอา
นี่ตื่นมาบัดจะได้บัดนี้
เอาให้ตู้บนนะครับ
บ่มีคำสิเว้าพากันหัว
อ่าโอเคครับ
ถ้าว่า
คุณจะเบอร์หนึ่งบ่
ข้าเจ้าเมื่อเขาคือบ่ทักบอกกูไปนอนไสบัดนี้
รู้แล้วพากันหัวควันจะของว่าซั่น
นี่อยู่วัด
เบอร์หนึ่ง
บ่
อยู่ว่านี่อยู่เดียว
บ่ ถ้าว่าซุมนี่มันเมื่อมันคือบ่ทักบอกกูว่า
ตู้บนเสียเบอร์
เมื่อจังไหน
แล้ว ก็คือในใจว่า เอาแล้วมันสิมาเฮ็ดหยังมันมามันบ่มาบ่มาบ่ถ่ายคลิป ก็เลย เห็นอีคู่เปิงมันจึงถึงบางอ่อซุมนี่นอนลวงคักกลัว
แม่น
ตื่นมาบ่ตื่นมาจังสิเว้าคำใด
ยี่ยี่ห้างานเข้าแล้วนะ
นั่นแหละเห็นอยู่หันนั่ง
เออ บ่ได้ไปว่าสิไปกรุงเทพบ่ได้ไปซ้ำ
เลิศ
เลิศเลิศเลิศมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เลิศเลิศเอามาเรื่อยๆเต็มเดือนเลยล่ะมึงแล้ว
เอฟ ซี ของหญิงจ้า เอฟ ซี ของหญิงจ้า
ตอนนี้พระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์นะครับกับปอมแปมอดิพรก็อยู่หน้าเวทีนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
มันก็เป็นไปอยู่ฝั่งนี้วะ
นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บชุดสาวๆนะครับสำหรับพระเอกฮอดดี้
ค่ะพระเอก ให้พี่นุชแหม
ตอนนี้อาบน้ำหรือยังครับ
ว่า พอดี
ผมกับฮอตดี้นะครับ
ใช่เห็นแล้วเบิง <laughs> ยันเสียงแหบบ่
มีตัวล่างนะครับ
มึงน่ะ
ตัวบนมันจะไล่มันบุก
พี่ฮอดดี้แหมส่งแค่ส่วนตัวไปหาพี่นุชแหม
ตัวบนแต่ไล่มันบุก
ของฝาก
ต้องฝากเนาะมีการแคปมาโพสผมด้วย
ไม่คิดว่าพระเอกฮอดดี้จะเป็นคนแบบนี้
นะจ้า
เสียงกระตุกเลย
ตอนนี้มาแล้วนะครับ เด็กตาดำๆหอบวุฒิมสามจบกศน มาถึงหน้าเวทีแล้ว
ผู้ใด ผู้บอกใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
โอ้ย ลองลองเอาซะครับไม่ต้องเว้าดอก ลองลองรถ
ดูเสียเบอร์นึงเบอร์ไล่ที่มา
พัด คนหุ้มน้องมากเลยนะครับ ตอนนี้
ไม่สบายนะนี่
ไปให้บอกภาษากลางว่าว่าแข็งแรงกว่านี้พร้อมแปมถ้าอย่ามือบัง
เกี่ยว
ได้การนี่นี่
เพื่อขยับหนี้ตัว
บ่บอก
เป็นยังพระเอกฮอตดีกับนางเอกปอมแปมผู้ตี
เอามือมาบังเขาไทยอยู่เอามือมาบังกันสิ้นเขาได้เดี๋ยวนี้
จะมีมือเพื่อขยับหนี้ใช่ไหม
น้องยังก่อน น้องสุโขสั่งไหนเออเออ โอ้โหโอ้ย
มาได้คนนี้ไอ้
ล่าให้ขวัญอ่อนอยู่
ต้องหาน้ำดัง
ล่า
ที่หาแล้วมันดังที่ผมก็ต้องไปยุ่งแล้วที่ผมก็ต้องไปยุ่งแล้ว
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ปล่อยไป
ผู้สาวกับแม่ผมโอ้ย มาหอดในวัง สามเก้าโมงเช้าเช้า แม่นครับ มาหอดเก้าโมงเช้าไปนอนอยู่วัดธรรมครับ
สองร้อยบ่ร้อยกว่า
บ่เลี้ยวลอยมันลอยแม่นครับ
เป็นภาพคุณต้องสองร้อย
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ของเกี่ยวของสุกเนี่ยดีเลย
สิหลายแห้ง เอ้าครับผม
ตัวว่า
พระเอกฮอตดีเพิ่นว่า
ไม่
แม่
มีเสียโทษธรรมดา เอาเสียโทษโทษมันเป็นเสีย
ข้างล่างกับไทยเพราะข้างล่าง
เสีย
พี่น้องครับข้างล่างกับข้างล่าง เอฟ ซี ก็หลายหลายเนาะ
พร้อมแปมปะ
ผมเป็นกับไทย
อ่านางเอกปอมแปมกับมี่แบบนี้เนาะ
ไข่น้ำนะ
โอ้ยไอ้หญิงไทยเพราะกันใช่อยู่หันเนาะ
ใครจะถ่ายรูปกับพ่อกรรชัยมาข้างหลังเลยนะครับ
ดูตลอดเลย
ขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบคุณนะครับ แล้วคนที่ผู้ใดไปไทยน้ำเงินเนาะ
ไม่ได้ไปไทย
ประกาศให้หน่อยใครจะถ่ายรูปกับพ่อกรรชัยมาด้านนี้เลย
โอ้ย มีอีหลีแหม่
ลูกกับอันพระเอกฮอตดีมาดู
บ่บ่กล้าว่าบ่มันบ่ดังซ้ำเพิ่นนะคุณ
โอ้สูงที่ถ่ายรูป
เพิ่นบ่ได้เรื่อง
ถ่ายรูปกับศิลปินแก่ก็เชิญหน้าเวทีเลยนะครับ
มาถ่ายพี่
ศิลปินแก่พะนะวะ ใครอยากถ่ายรูปกับศิลปินแก่พะนะ เอา
หน้า
ไปท้ายเจ้าดีละเจ้าสุดยอดคักอยู่เจ้าก็ได้
หัวก็สุดยอดแล้วเนาะ
ขาก็ดีเลยนะ
เออ อ่ะแม่
<laughs>
มาตัวหนาตัวตา
ปาดโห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  โอ้โหโห เสียนุ่นไหม พูดครับไป สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฟังช่องเบอร์ได้หลายบ่ขาดจักเทื่อ
นี่พระเอกฮ๊อดดี้นะ
กอง กองใส่แทบเป็นยังไงมันใส่สองไร่มันต้องใส่หลายไร่ เออเปลืองไร่ไหม
ถ่ายได้เลยนะครับถ่ายได้เลย
ถ่ายคลิปก่อนครับ
กองไฟฟ้า สองไร่พ่อ
บรรยากาศดีแห้งพูดอะป้าโถ ดังคือกันเต้นทางพี่
ก็เด็กพวกเอาห้าแดกดัง
เสียงดังแท้จ้า
แนวใดก็เดิน
พวกเอา เอ เอฟ ซี ได้ดิ
โอ
บังคับค้นถ่ายรูปบ่
เออ
ย่านเพิ่นมาไทยน้ำเอิ้น
บ่ได้บ่ทายน้ำข่อยบ่ถือเลขเด้อ โอ้ย
เอามาแล้ว
อ้าวนี่มาอีกแล้ว
แม่
ยี่สิบ
ใช่แล้วก็จังลบออกก็ได้ดอกแม่ ที่ตุนแล้ว
ให้ซื้อๆบ่
งานไทยซื่อๆใช่จังลบออกเนาะ
ออกไปไกลๆเดมือออกไปไกลๆ
พุ่น
เอาอะ
มือกดเอามือกดน้ำ
โอ้ยว้า
อาดา เอฟ ซีไหมล่ะ
นั่นละ
แต่ก็แนวไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้
อันนี้วิดีโออันนี้วิดีโอ
เบอร์ป้า
คือบ่เห็น
ป้าเถอะ
เอาลงอีกเอาลงอีกเอาลงอีก
เออป้าโทโท
เออ
แต่ง เอฟซี
ป้า
ดินี่
จักแนวไหนอีกเนาะโอ้
โอเค
แต่งฮอด เอฟ ซี
อ่ะพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับ